สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปชุดวิชา 81310 นะครับปรัชญาการเมืองนะครับ เรายังอยู่ในหน่วยที่ 2 นะครับ ก็คือเรื่องว่าด้วยตัวบทที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาปรัชญาการเมืองนะครับ เราอยู่ในเรื่องที่ 2.2.2 นะครับ ก็คือเป็นตัวบทของเพลโตนะครับ ว่าด้วยความรู้ทางการเมืองนะครับ ซึ่งคลิปนี้จะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเรากล่าวถึงจอร์เจียสนะครับ แล้วก็คลิปนี้เราจะกล่าวถึง เรื่องที่สำคัญก็คือ The Republic นะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะกล่าวถึงเรื่องRepublic นะครับ ก็ ใช้ชื่อภาษาไทยว่ายุติธรรมนครนะครับ แล้วก็เป็นนครแห่งจิตวิญญาณนะครับ ก็ Republic เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องความยุติธรรมนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยความรู้เรื่องต่างๆ ต่อไปนี้นะครับ ก็คือข้อ 1 ก็คือจิตวิญญาณ ข้อ 2 ก็คือการแบ่งผู้คนที่มีอำนาจนะครับ ข้อ 3 ก็คือบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับ ตามลักษณะและประเภทของจิตวิญญาณนะครับ ข้อ 4 ก็คือความแตกต่างระหว่างนครรัฐนะครับ ที่ตอบสนองต่อความต้องการทางร่างกายกับจิตวิญญาณและคุณธรรมนะครับ ข้อ 5 ก็คือสังคมที่ผู้คนมีความรู้นะครับ แล้วก็สังคมที่ผู้คนมีเพียงภาพของความรู้นะครับ ข้อ 6 ก็คือการสร้างผู้ปกครองที่ดี แล้วก็อันที่ 7 นะครับ ก็ระบบการปกครองที่ดีที่สุดไปถึงเลวร้ายที่สุดนะครับ ซึ่งรายละเอียดทั้ง 7 ข้อนี้เราได้เคยเรียนละในหน่วยที่ 4 ตอนที่ 4.3 นะครับ Republic เนี่ยมีความยาว 294 หน้านะครับ แบ่งออกเป็น 10 บับ บับเรียกว่า book นะครับ ก็เรียงตามลำดับก็คือ 327A 357A 386A 419A 449A 484A 514A 513A 577A แล้วก็ 595A นะครับ การอ้างอิงเนี่ยจะต้องถือเลขหน้าเป็นสำคัญนะครับ โดยจะแจ้งเลขบับหรือไม่ก็ได้นะครับ Republic เนี่ยชื่อเดิมในภาษากรีกก็คือ Politia นะครับหรือเราเรียกว่าเป็น regime นะครับนะ คำอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือมีคำว่า polites นะครับเรียกว่า citizen politikos นะครับเรียกชื่อหนึ่งว่า statesman แล้วก็ politica เรียกชื่อหนึ่งว่า politics นะครับ แปลมาจาก กรีกนะครับมาเป็นภาษาละตินว่า res publica นะครับก็คือแปลว่าสิ่งสาธารณะนะครับแปลมาเป็นภาษาอังกฤษว่า republic แล้วก็แปลเป็นภาษาไทยว่าอุตตมรัฐนะครับ ความเข้าใจของนักวิชาการหลังๆเนี่ยคลาดเคลื่อนไปมากนะครับจากความเข้าใจเดิมนะครับ On Justice นี่เนี่ยเกิดเป็นชื่อ เรียกร้องนะครับ ตั้งแต่เมื่อครั้งห้องสมุดที่เมืองอเล็กซานเดรียนะครับ Science of Soul นะครับเป็นสมญานามนะครับสำหรับนักปรัชญาการเมืองเพลโตนะครับซึ่งเข้าใจได้ยากนะครับ เป็นช่วงที่การเมืองคือเรื่องปากท้องนะครับ แต่ความจริงก็คือเป็นสิ่งที่ต้องได้ด้วยประสาทสัมผัสนอกเหนือจากผัสสะนะครับ ถือว่าเป็นทิพย์แล้วก็ต้องมโนนะครับ พื้นฐานของปรัชญาเพลโตเนี่ยเป็นทฤษฎีแบบอันนี้ให้จำนะครับ พื้นฐานของปรัชญาเพลโตเรียกว่าทฤษฎีแบบ เรียกว่า theory of form หรือ theory of idea นะครับ โลกทางวัตถุเนี่ยไม่แน่นอน แม้แต่ความรู้ก็ไม่แน่นอน ปรัชญาตามทฤษฎีแบบเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งจริงแท้แน่นอนต้องคงที่อยู่เสมอ เราถึงจะมีความรู้สิ่งเหล่านั้นได้นะครับ อุปมาได้ 3 เรื่องนะครับ ก็คือเรื่องความดีเนี่ยคือสิ่งสูงสุดนะครับ เป็นคำบรรยายที่ทำให้เข้าใจเรื่องอุปสรรคต่อภารกิจ ในบทบาทผู้ชี้นำทางปัญญาเรียกว่า educator นะครับ 3 เรื่องนั้นมีอะไรบ้างก็คือมีเรื่องดวงอาทิตย์เส้นแบ่งแล้วก็ถ้ำถ้ำก็คือคนนะครับ ดวงอาทิตย์เนี่ยจะทอแสงให้ดวงตาเนี่ยเห็นสิ่งต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นต้นกำเนิดแก่ดวงตาแล้วก็สิ่งต่างๆที่ตาเห็น ดวงอาทิตย์เนี่ยถือว่าเป็นต้นเหตุแห่งฤดูกาลนะครับ ดวงอาทิตย์เป็นผู้พิทักษ์รักษาสรรพสิ่งในแดนที่มองเห็นได้ด้วยตานะครับ ต่อมาคือเส้นแบ่งนะครับ เส้นแบ่งเนี่ยแสดงระดับความแตกต่างจากความเห็นจากผัสสะขั้นต่ำแล้วก็ไต่ถึงจนถึง ความรู้ระดับสูงสุดเรียกว่า dialectic นะครับ ถ้ำคือคนนะครับ แสดงสภาพมนุษย์เนี่ยก่อนที่จะได้รับการศึกษาที่แท้ จนมนุษย์เนี่ยบรรลุ ภาวะสมบูรณ์สูงสุดนะครับ ก็เป็นปรัชญาเมธีที่แท้นะครับ สามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ได้เองนะครับ เมื่อย้อนถึงถิ่นฐานเดิม ภูมิปัญญาเดิมนะครับ ย่อมเห็นความสุขที่ได้เปลี่ยนแปลงมา เวทนาสงสารเพื่อนเก่าร่วมถ้ำเกียรติยศคำสรรเสริญนะครับ ชะตากรรมในปัจจุบันเนี่ยถือว่าดีกว่าอดีตนะครับ แต่ถ้าต้อง ย้อนลงไปในถ้ำอย่างเดิม ตาก็จะพร่ามัวอีกครั้ง กว่าจะปรับตาให้เห็นได้อีกครั้งเนี่ยชาวถ้ำก็คงจะหัวเราะ หากชาวถ้ำทำได้เนี่ยก็จะรุมฆ่าคนที่ย้อนกลับมานะครับ สาเหตุหลักของความไม่เข้าใจคนคนคือถ้ำนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือการตายของโซเครติสนะครับ ซึ่งเป็นไปตามเนื้อความในจดหมายฉบับที่ 7 นะครับ รัฐที่อยู่ตอนนี้ถือว่าล้วนปกครองอย่างเลวนะครับ แล้วก็มีภาวะทางกฎหมายที่เยียวยาได้ยากนะครับ โซเครติสเนี่ยจำเป็นต้องเทิดทูนปรัชญาอย่างถูกต้องนะครับ ปรัชญาเนี่ยเป็นสิ่งที่จำแนกความยุติธรรมทั้งในรัฐและแต่ก็ในแต่ละบุคคลนะครับ เงื่อนไขที่ทำให้โรคภัยของมนุษยชาติสิ้นไปก็คืออันที่หนึ่งก็คือคนที่รักปรัชญาอย่างแท้จริงเนี่ยก็จะได้อำนาจทางการเมือง ผู้ปกครองรัฐจะได้เรียนรู้ปรัชญาที่แท้นะครับ ด้วยความดลใจของพระเป็นเจ้านะครับ ความเข้าใจปรัชญาการเมืองเพลโตนะครับ หากปรัชญาเมธีเนี่ยไม่ได้ปกครองอย่างกษัตริย์ หรือกษัตริย์แล้วก็ผู้นำเนี่ยไม่ได้สนใจปรัชญา ก็จะเกิดความวุ่นวายเดือดร้อนนะครับ ระบอบการปกครองต่างๆ ก็ไม่ได้เกิดขึ้นแล้วก็เบ่งบานตามธรรมชาติได้นะครับ ความเข้าใจเรื่องระบอบเนี่ยทำให้ต้องย้อนไปดูเนื้อหาต้นเรื่องของ Republic นะครับ เป็นการเล่าเรื่องว่าเมื่อวานนี้เนี่ยโซเครติสเนี่ยได้ไปพบใครมานะครับ เป็นวรรณกรรมในรูปแบบของการพูดคุยนะครับในฐานะบุคคลที่สำคัญพิเศษเรียกว่า VIP นะครับ คนอื่นเนี่ยจึงไม่ควรเสียมารยาทแทรกเข้ามาในการสนทนา ก็ทำนองเดียวกับที่โซเครติสเนี่ยขอให้ทุกคนอยู่ในศาลเนี่ยอยู่ในความสงบครับ ปัจจัยสำคัญเนี่ยที่ทำให้เกิดความเข้าใจก็คือความเข้าใจต่อโซเครติสนะครับ Republic เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องใดนะครับระหว่างรัฐกับบุคคลนะครับ รัฐที่กล่าวถึงเนี่ยไม่ได้มีบนแผ่นดินแต่มีอยู่บนสวรรค์นะครับซึ่งเป็นแบบที่ต้องการเห็น จากนั้นเนี่ยจึงค่อยๆสร้างรัฐภายในตนเองเนี่ยตามความเข้าใจนะครับก็เป็นรัฐที่สามารถเข้าไปร่วมได้อย่างแท้จริงนะครับ ดังนั้นเนี่ย Republic เนี่ยไม่ได้เริ่มต้นด้วยเรื่องของรัฐนะครับแต่เริ่มต้นด้วยข้อสังเกตเกี่ยวกับชีวิตส่วนบุคคลนะครับ ก็มีการกล่าวถึงวัยชราที่ปราศจากความต้องการทางเพศนะครับมีคนถามกวีโซโฟโคสนะครับโซโฟโคสน่าจะประมาณนี้นะครับครับโซโฟโคสเนี่ยก็ถามกวีโซโฟโคสว่าตอนนี้ยังมีสมรรถภาพในการมีเพศสัมพันธ์กับ เทวีอโฟรไดต์อยู่หรือไม่นะครับคำตอบของโซโฟโคสนะครับก็คืออย่าพูดถึงอีกเลยนะครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่สามารถพ้นเรื่องแบบนี้ได้นะครับเทียบได้จากการพ้นจากเงื้อมือของทรราชนะครับหรือพ้นจากเจ้านายที่บ้าอำนาจที่ใช้กำลังอาละวาดนะครับ สาเหตุสำคัญก็คือลักษณะนิสัยของบุคคลหากรู้ประมาณชีวิตก็ผ่านไปด้วยดีหากไม่รู้ประมาณไม่ว่าเป็นคนแก่หรือเด็กก็เดือดร้อนพอๆกันนะครับ เนื่องจากบุคคลเนี่ยเล็กละเอียดมากนะครับจึงต้องพิจารณาสิ่งที่ใหญ่กว่าก็คือรัฐนะครับ บุคคลเป็นยังไงรัฐก็เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะนั้นอยู่เมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามนะครับรัฐเนี่ยแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับก็คือจิตวิญญาณของมนุษย์เนี่ยแบ่งออกเป็น3ภาคนะครับพิจารณาจากความพึงพอใจ3อย่างนะครับ ภาคแรกก็คือภาครักปรัชญานะครับก็คือพาให้เกิดการแสวงหาความรู้ความจริงนะครับภาคที่2ก็คือภาคที่ทำให้เป็นคนฮึกเหิมนะครับก็คือทำให้เกิดความห้าวหาญนะครับมีน้ำใจสูงมุ่งแต่ความเป็นนายแล้วก็มีชัยชนะมีชื่อเสียงนะครับ ภาคตัณหาก็คือภาครักเงินนะครับตัณหาจะสำเร็จได้ด้วยเงินผลประโยชน์นะครับ อุปนิสัยคนเราเนี่ยแตกต่างกันความสุขในชีวิตก็ผันแปรไปนะครับขึ้นอยู่กับว่าภาคใดเนี่ย มีส่วนนำของชีวิตเป็นส่วนนำของชีวิตนะครับทรราชเป็นแบบถอยที่สุดหนังสือเขียนจริงๆนะทรราชเป็นแบบถอยที่สุดนะครับเพราะชีวิตเนี่ยถูกจูงด้วยตัณหาราคะนะครับตามคตินิยมของคาริคริสนะครับราชาปราชญ์นะครับก็คือราชาผู้เป็นปราชญ์เรียกว่า philosopher king นะครับประเสริฐที่สุดนะครับในรัฐของตนเองนะครับแล้วก็สามารถเข้าไปมีส่วนร่วมได้จริงจังนะครับ อุปนิสัยแบบภาคที่มีใจเนี่ยพบได้ในหมาหรือสุนัขนะครับสุนัขเฝ้าบ้านที่ดีรักเกียรติยศชื่อเสียงนะครับ ไม่จำเป็นในชีวิตที่เรียบง่ายนะครับแต่ขาดไม่ได้สำหรับชีวิตที่หรูหรานะครับ เมื่อลำดับสูงต่ำของชีวิตมีทิศทางก็ทำให้เห็นการพัฒนาและก็ความเสื่อมถอยเช่นภาวะสุขภาพนะครับ คำแนะนำในจดหมายฉบับที่7นะครับสุขภาพเสื่อมลงเป็นความป่วยไข้สุขภาพดีขึ้นเป็นการกลับฟื้นคืนนะครับสุขภาพที่ดีขึ้นเนี่ยเป็นการรักษาโดยตรงของแพทย์ชำนาญการไม่ต้องการก็คือไม่ต้องการกฎหมายที่เป็นใบสั่งแพทย์นะครับหากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญไม่อยู่การรักษาจึงเป็นตามใบสั่งก็คือเป็นกฎหมายซึ่งแพทย์เนี่ยเขียนทิ้งไว้ให้นะครับ ทีนี้ก็มาดูงานอีกชิ้นนึงก็คือ The Laws นะครับ The Laws เนี่ยถือว่าเป็นงานชิ้นสุดท้ายของเพลโตนะครับซึ่งก็จะไม่ปรากฏบทบาทของโซเครติสเลยนะครับ หากเข้าใจปรัชญาการเมืองได้ดังนี้นะครับก็สามารถพิจารณาได้ว่าทิศทางใดเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นหรือเสื่อมทรามลงการเสื่อมทรามเราเรียกว่า corruption นะครับทีนี้ก็จะมาสรุปของโซเครติสนะครับนะข้อควรพิจารณาเนี่ยก่อนอ่านผลงานของสารบบของเพลโตเนี่ยเป็นไปตามคำพูดของโซเครติสข้าพเจ้าคือโซเครติสนะครับ ข้าพเจ้าเนี่ยไม่เคยเป็นครูให้ใคร ไม่ว่าเป็นหนุ่มหรือคนแก่หากต้องการฟังข้าพเจ้าพูดข้าพเจ้าไม่เคยคัดค้านข้าพเจ้าจะสนทนาโดยไม่ได้ขึ้นกับเงิน การถามคำถามของข้าพเจ้าเนี่ยข้าพเจ้าจะถามต่อคนรวยแล้วก็ต่อคนจนเนี่ยเหมือนกัน ผู้ใดหากจะกลายเป็นคนดีคนชั่วเนี่ยไม่ใช่ความรับผิดชอบของข้าพเจ้าเนื่องจากข้าพเจ้าไม่เคยให้คำมั่นสัญญาหรือสั่งสอนพวกเขานะครับ หากมีใครสักคนกล่าวว่าเคยได้เรียนหรือเคยได้ยินอะไรมาจากข้าพเจ้าผู้นั้นเนี่ยกำลังกล่าวความเท็จแต่ก็ยังมีคนบางคนเนี่ยใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับข้าพเจ้าเนื่องจากผู้นั้นเนี่ยชอบฟังข้าพเจ้านะครับ ผลของการลงคะแนนในศาลเอเธนส์เนี่ยก็คือเป็นเสียง280ต่อเสียง220นะครับเป็นดัชนีที่ชี้วัดสัดส่วนของชาวโลกเรื่อยมานะครับเพลโตผู้เดียวก็สะท้อนอัตราผู้เข้าใจโซเครติสอย่างถ่องแท้เพียง1ใน220นะครับก็เป็นอันจบเรื่องที่ 2.2 นะครับซึ่งมีความยาวมากแล้วก็ซับซ้อนแล้วก็เข้าใจยากมากนะครับ ก็ลองอ่านในเอกสารการสอนเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ